เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล เมื่อมีเพจจากประเทศกัมพูชาเพจหนึ่ง โดยเพจดังกล่าวมีชื่อว่า e-book Cambodia ได้มีการลงรูปภาพบนกำแพงโบราณ พร้อมกับลงรูปภาพของกระเป๋า Louis Vuitton พร้อมกันนี้ยังลงข้อความประกอบด้วยว่า แบรนด์ Louis Vuitton บางทีก็หนีไม่พ้นความคิดศิลปะของบรรพบุรุษชาวเขมร ประติมากรรมเก่าแก่หลายพันปี ยังคงความศิวิไลและไม่ล้าสมัย บรรพบุรุษเขมรช่างน่าทึ่ง ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวนะครับ ก็ได้มีชาวเน็ตทั้งชาวไทยและชาวกัมพูชาได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งสำหรับลวดลายที่เพจของกัมพูชาเพจนี้ได้มีการอ้างอิงถึง ก็คือรูปดอกไม้ดอกหนึ่งตามที่เห็นในภาพนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วตามข้อมูลของ Louis Vuitton สัญลักษณ์นี้ถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก โดยจอร์จวิตตอง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากลวดลายดอกไม้สี่เหลี่ยมของญี่ปุ่น โดยสัญลักษณ์ดังกล่าวมักจะใช้สีน้ำตาลและสีเบจ และรวมถึงยังเป็นโลโก้สัญลักษณ์ของ Louis Vuitton โดยมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าดาเมียในภาษาฝรั่งเศส ซึ่งแปลว่าลายสกอต แต่ก็ดูเหมือนว่าชาวกัมพูชาที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น ซึ่งส่วนใหญ่ก็ยังมีความรู้สึกกับความคิดของแอดมินของเพจนะครับ ซึ่งก็คือความเชื่อที่ว่าสิ่งนี้คือมรดกทางภูมิปัญญาของเขมรโบราณนั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองฟังกันสักนิดนะครับว่า ชาวกัมพูชาที่ได้เข้าไปแสดงความคิดเห็น พวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกครับ ท่านนี้เขาบอกว่า นี่มันก็ชาตินิยมสุดโต่งเกินไป เห็นนิดเดียวก็คิดว่าพวกเขาลอกมาจากเขมรแล้ว ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้มีชาวกัมพูชาสามท่านได้เข้าไปตอบกลับนะครับโดยเขาบอกว่า สัญลักษณ์นี้มันมาจากญี่ปุ่น ท่านต่อไปที่ได้เข้าไปตอบกลับครับเขาบอกว่า ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าญี่ปุ่นก็เหมือนกับเขมร อีกท่านหนึ่งที่ได้เข้าไปตอบกลับนะครับเขาบอกว่า ถ้าคุณมีหลักฐานว่าญี่ปุ่นมีลายนี้ก็กรุณาแสดงด้วย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามว่า พวกเขาลอกเลียนแบบมาจากบรรพบุรุษของเราหรือไม่ ซึ่งจากความคิดเห็นนี้นะครับ ได้มีชาวไทยท่านหนึ่งได้เข้ามาแสดงเอกสารของทาง Louis Vuitton ซึ่งได้บอกที่มาที่ไปของลายนี้ว่ามาจากญี่ปุ่นนะครับ พร้อมกับเขียนไว้ว่า สัญลักษณ์ดังกล่าวผลิตขึ้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบหก โดยจอร์จวิตตอง โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากลวดลายดอกไม้สี่เหลี่ยมของญี่ปุ่น ซึ่งจากความคิดเห็นของชาวไทยท่านนี้นะครับ ก็ได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับ โดยเขาบอกว่า พวกคุณพยายามทำลายความรักชาติของพวกเรา แค่กระดาษแผ่นเดียว ใครๆก็สร้างมันขึ้นมาได้ พวกคุณตัดต่อได้ดีมาก โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า ดอกลำดวนก็มีมากมายในญี่ปุ่น แล้วมันกลายมาเป็นงานของเขมรได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อไป ฉันรักบรรพบุรุษของฉัน ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่าเขมรทำได้อีกแล้ว ซึ่งหลังจากความคิดเห็นนี้ก็ได้มีชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้เข้ามาตอบกลับนะครับ โดยเขาบอกไว้ว่า กรุณาอย่าเก็บเรื่องนี้ไว้เงียบๆ ถ้ากัมพูชาฟ้องขึ้นมาเราชนะแน่ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาคงเคยมาที่อังกอร์วัดมาก่อน เลยประทับใจในลวดลาย ความคิดเห็นต่อไป ซึ่งชาวกัมพูชาท่านนี้ก็ได้เข้ามาตำหนิแอดมินของเพจนะครับ โดยเขาบอกว่า บางทีถ้าเพื่อนบ้านพวกเขาจะหัวเราะก็อย่าไปโกรธพวกเขาเลย ฉันคิดว่าบางทีมันก็มากเกินไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกตะวันตกไม่เพียงแต่ทำลายเอเชียโดยเฉพาะกัมพูชาเท่านั้น เพราะว่าถ้าพวกเขาปล่อยให้พวกเราอยู่อย่างสงบ พวกเราจะไปถึงจักรวาลด้วยซ้ำ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาคงจะยุให้เสรีนิยมและคอมมิวนิสต์ได้ตีกัน ทุกคนไม่รู้หรอกว่าสิ่งนี้คือนโยบายที่สร้างประโยชน์ให้กับทางตะวันตก ที่ทำให้เรามีสงครามและไม่มีความสงบสุข อีกหน่อยประวัติศาสตร์ของเขมรอาจจะเหลือไม่ถึงครึ่ง มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป เขมรมีประเด็นมากมายที่จะพูดถึงเรื่องนี้ louis vuitton เป็นของฝรั่งเศส และฝรั่งเศสก็เคยปกครองเขมร ความคิดเห็นต่อไปครับ มันไม่มีหลักฐานใดๆว่ามันมาจากเขมร กรุณาเลิกทำอะไรที่มันน่าขายหน้าแบบนี้เถอะ กับความคิดที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมาจากเขมร มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป louis vuitton ค้นพบสิ่งนี้ตอนที่เขมรเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส อย่าไปเชื่อคนที่ไม่ยอมรับความจริง พวกคุณเชื่อกันหรือว่าญี่ปุ่นจะออกแบบสิ่งนี้ก่อนที่ฝรั่งเศสจะเข้ามาเป็นเจ้าอาณานิคม มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป louis vuitton ยังออกมารับเองเลยว่าพวกเขาก๊อปปี้รูปนี้ไปจากพวกเรา ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวต่างชาติส่วนใหญ่โดยเฉพาะชาวเวียดนามต่างก็เข้ามาเห็นรูปภาพ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาก็ก๊อปปี้ไป ความคิดเห็นต่อไป louis vuitton ควรจะต้องจ่ายเงินให้กับประเทศที่เป็นเจ้าของ ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้เขียนสั้นๆไว้ว่า ฉันภูมิใจที่เกิดเป็นเขมร ความคิดเห็นต่อไปท่านนี้เขาบอกว่า ในความเป็นจริง ถ้าประเทศของเรามีอิทธิพลมากขึ้น louis vuitton จะต้องจ่ายค่าทรัพย์สินทางปัญญาหลายล้านดอลลาร์ให้กับประเทศของเรา เนื่องจากแบรนด์นี้ลอกแบบมาจากเราในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ซึ่งได้มีชาวฝรั่งเศสเข้ามาสำรวจนครวัด และได้ลอกเลียนแบบประติมากรรมของเราไป มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขียนไว้สั้นๆนะครับ คุณไม่อาย แต่ว่าฉันอาย ท่านนี้ก็ได้เข้ามาตำหนิแอดมินของเพจนะครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป นี่มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือเปล่า ความคิดเห็นต่อไปครับ พวกเขาสำรวจประเทศของเรามานานแล้ว ความคิดเห็นต่อไป แอดมิน คุณพูดถูก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ฉันรอเวลานี้มานานแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ ใช่แล้ว ฉันเคยดูข่าวต่างประเทศที่มีการพูดถึงเรื่องนี้ด้วย ความคิดเห็นต่อไป มันก็แค่ดอกไม้ธรรมดาธรรมดา ระวัง louis vuitton จะฟ้องคุณเอา ความคิดเห็นต่อไปครับ เราควรฟ้องในเรื่องของทรัพย์สินทางปัญญา ความคิดเห็นต่อไป ตอนนั้นฝรั่งเศสเป็นเจ้าอาณานิคม และพวกเขาก็นำสิ่งนี้กลับไปด้วย และพวกเราก็ไม่มีเวลาที่จะเถียงกับพวกเขา มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไป มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมอังกอร์มากกว่า หนึ่งร้อย ปีแล้ว ความคิดเห็นต่อไปครับ louis vuitton ก็ยังยอมรับเองเลยว่าพวกเขานั้นเลียนแบบ ความคิดเห็นต่อไป louis vuitton ควรจะต้องรับผิดชอบในเรื่องนี้ ความคิดเห็นต่อไปครับ เราควรฟ้องเพื่อนำมาเป็นเงินงบประมาณของชาติเรา ความคิดเห็นต่อไป หยุดโกรธเขาได้แล้ว พวกเขาไม่ให้เงินเราหรอก ความคิดเห็นต่อไปครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้ก็ได้เข้ามาตำหนิแอดมินของเพจอีกแล้วนะครับ เขาบอกว่า นี่มันจะมากไปแล้ว ชาวต่างชาติเขาจะหัวเราะเรา ทำแบบนี้มันมากเกินไปหน่อย มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ เช่นเดียวกันกับความคิดเห็นที่แล้วนะครับ ท่านนี้ก็ได้เข้ามาตำหนิแอดมินของเพจเช่นเดียวกัน โดยเขาบอกว่า ทำไมคุณถึงคิดอะไรแบบนี้ ดอกไม้นั้นอาจจะไม่ใช่ของเขมรก็ได้ ระวังกระแสจะตีกลับ ความคิดเห็นต่อไปครับ ได้โปรดหยุดเถอะ ฉันรู้สึกอายมาก คุณชอบนักหรอตอนที่ถูกล้อเลียน คุณรู้สึกมีความสุขมากใช่ไหม โอเคครับ เราจะมาปิดท้ายกันด้วยความคิดเห็นนี้นะครับ ชาวกัมพูชาท่านนี้เขาบอกว่า ถ้าพวกเรานำมาออกแบบใหม่ คงจะขายได้เยอะ ครับผม และนั่นก็คือความคิดเห็นของชาวกัมพูชา ที่ทาง Up Comment นำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกับเรื่องราวและความคิดเห็นจาก Up Comment ได้ใหม่ในวิดีโอต่อไปนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ